ค่ะส่องบรรยากาศในกรีนเฮาส์พี่น้อง เบิ่งต้นมะเขือเทศนี่ เมล็ดพันธุ์มันเกิดเองแล้วก็ปล่อยเลยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ตัดแต่งสาหยังปล่อยตามธรรมชาตินี่ กิ่งก้ามอวบๆ ดกพร้อม น่าจะเป็นเชอรี่พี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งกำลังงาม ตอนที่ลงนะต้นเหลืองเหลือง เดี๋ยวให้เบิ่งแตงโมพี่น้อง ต้นแตงโมนี่ เริ่มใหญ่แล้ว ออกดอกแล้ว ช่วงที่เขามีใบประมาณ เขาเอิ้นว่าหยัง ยอดใบประมาณเจ็ดถึงแปดใบ หก เจ็ด แปดใบนี่ เฮาก็เด็ดถิ่มเลย นี่ สายพันธุ์นี่ กำลังงามพี่น้อง งาม กำลังออกดอก อันนี้ก็น่าจะเป็นเพศผู้พี่น้อง เพศเมียตรงนี้ นี่ เพศเมีย กำลังจับลูก จับลูก เดี๋ยวต้องเอาหยังมาวางนี่ มดมาแล้ว บ่ดี เดี๋ยวเอาเอาหยังมาวางให้มันซัพพอร์ตจักหน่อย มะเขือเทศ มะเขือเทศวันนี้ อันนี้ก็แตงโม ปลูกสิบเอ็ดต้น ตายต้นหนึ่ง หลายพันธุ์พี่น้อง มันจะมีพันธุ์ไร้เม็ดพร้อม โดยส่วนตัวมัก มักแบบนี้ พันธุ์นี้พี่น้อง ยาวๆนี่ เนื้อมันจะแน่นดีกรอบ อันนี้แตงไทยพี่น้อง อันนี้ก็แตงโม ได้ให้เบิ่งต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ไร้ อ่า ต้นกล้าแตงโมไร้ ไร้เมล็ด ไร้เมล็ดนี่ ไร้เมล็ดนี่ เขาจะปลูกต้นเดียวบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องเอาพันธุ์อื่นมาปลูกนำ แตงโม มันจึงแบบว่าจะดี ชะอม ชะอมมื้อนี้พี่น้อง อันนั้นก็มะเขือเทศส้มพี่น้อง มุมมะเขือเทศส้ม ชะอม อันนี้ อ่า มะลิ มะลิซ้อน ด้านนี้มะลิลา เดี๋ยวจะปักชำกิ่งไว้อยู่ ไปปลูกในกระถาง อันนี้ก็แตงไทยพี่น้อง หว่านเมล็ดแตงไทยลง นี่ เดี๋ยวก็จะเลือกเอาเนาะพี่น้อง เลือกเอา มันหลายก็ถอนถิ่มเอาไว้จักสองต้นหรือสามต้นแบบนี้ ตอนนั้นเมล็ดพันธุ์มันเหลือ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้ ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อน ตะไคร้ ผักชีไทย ปลูกถั่ว พอดีมันเหลือข้างนอก เรามาปลูกข้างใน ข้างในบ่อยากปลูกเท่าใดมันต่ำ โดยที่ว่ากรีนเฮาส์มันต่ำ กรีนเฮาส์เก่า มันฮ้อน ฮ้อนแล้วบ่ค่อยออกดอก มันเหลือเสียดาย ก็เลยมาลง สิบต้น สิบกว่าต้น ตะไคร้ รดน้ำให้ รดน้ำให้กะสิพูนดิน ดินกลบ เพราะว่ามันจะได้ขาวอวบ ตะไคร้เราต้องพูนดินขึ้นเด้พี่น้อง ให้ปุ๋ยไปนำ ถ้าอยากให้มันสวยอีกก็ให้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้หมด อันนี้ลองปลูกอันพริกขี้หนูสวน มันจะเป็นพันธุ์ของเจไต อันนี้เป็นพันธุ์กาญจนบุรี อิเละเคคะตอนนี้เดี๋ยวต้องทำความสะอาดเห่า อันนี้ปุ๋ย ปุ๋ยเอามาตากแดดพอดีเจอน้ำฝนแล้วมันเปียก ตากให้มันแห้งแล้วก็ไป โรยแถวๆนี้แหละ ที่สวนนี่จะใส่ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเม็ดโดนๆจังสิใส่ ถ้าช่วงต้นกล้าก็ให้ปุ๋ยปุ๋ยน้ำผสมน้ำรด นี่สภาพมันนี่ก็เป็นแบบนี้แล้วพี่น้อง